เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Just A Player พบกับพี
They're aware of you now, Dante, so stay low.
แบงค์ เช่น เคย ในเกมที่ท่านกำลัง รับชมอยู่ในตอนนี้ก็
Mundus doesn't know I exist, so I'll remain hidden until we're ready to strike.
คือ DMC Devil May Cry นะครับผม
Kat knows the Varilla defect,
ตอนนี้ มาอยู่ part ที่
what lies beneath.
สี่ แล้วนะฮะ
She will be your guide.
โอเค หลังจากที่ part ที่แล้วเรา Dante boost ได้แล้วนะฮะ
It'll kill you.
ปัดเลย Dante นี่คือนักเลงนะฮะ หลังจากที่ part ที่แล้ว Dante เก็บ Blue Rose แล้วก็ boost ได้นะผม ตอน part นี้เลย
Ah, oh, come on.
Come on
Kat, they dragged me into limbo.
ไปลุยเลย ฟันเสาไฟ อุ้ยมอไซค์
The camera spotted you. They must have been looking out for you.
อะไร
You'll have to take it out.
I know. Here comes trouble.
มา
I'm not safe here.
Then go.
ไปเลย อะไรวะ อุ้ย ไม่โดนหรอกเว้ย มามา ฟิวฟิว ไม่ตายแล้วสิเว้ย สงสัยยังไม่ได้อัพนะฮะ โลบ เพิ่มใหม่กัน โลบ อุ้ย อุ้ย บอกทันเลย หลบทัน อืม เรียบร้อย ยังไม่หมดอีก เลื่อยเหรอ เลื่อยเหรอ ไหม ไม่ให้รอด เรียบร้อย
I'm gonna get up there, rip you apart.
มาเดี๋ยวได้รู้เรื่องนะ อ๋อทางนี้นะ มันก็โผล่ขึ้นมาแล้ว คือโผล่มันก็ยื่นออกมาแล้วเมื่อกี้ยังจะเข้าไปอีกนะ โอ้โหล่วงล่วง โอเค เอาเฮ้ย โอ้อะไรวะ โอเค อย โอ้ยตรงนี้น่าฟันมากแต่จะขอข้ามไปนะไม่ฟัน ดึง
Hey,
ดึงมาแล้วเตะซ้ำ
Snake Eye.
superkick เรียบร้อยนะฮะไปไปต่อกันเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย ดวง
Whoa. Someone doesn't want me here.
จะเดินไปยังไงล่ะเนี่ย
The city itself is trying to stop you.
Great.
เร
Vergil sent me the camera locations for this area. Best avoid them if we can. Follow me.
ไปตามเจแคทไปนะ มอไซค์ ฟัน ฟัน โอ เค
What the hell?
What the hell อะไรวะ อะไรอะ มีด้วยจากเฮ้ยยิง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  โอเค
Nicely done, girls.
เรียบร้อย อู้อู้เกือบ ไป ตัวอะไรวะเนี่ย โอเค อุ้ยเล็งได้ด้วย เรียบร้อย เอ้ย ลบ โดนฟัน อุ้ย อุ้ย ตายไม่ตายนะถึงมา เอามา ตายเรียบร้อย ยังยังไม่หมด อุ้ย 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 อุ้ยกดผิดโอ้ย โอ้ยไป อือเรียบร้อยนะ อือ อือ อือตายไม่ตาย ตายไม่ตายอ่ะเรียบร้อยนะ โอเค โอ้ มีร้านอัปเกรดนะฮะเกรด อะไรดีอัปเกรดนี้ก่อนแล้วกัน โอซิริสเหรอ Q แล้วก็สองครั้งอ้อนี่แหละ Q บวกคลิกซ้ายสองครั้งแล้วหยุดแล้วก็คลิกซ้ายคลิกซ้ายสามครั้งนะฮะ โอเคลองดู เอา หนึ่งสองหนึ่งสองสามเอาอะไรวะ หนึ่งสองหนึ่งสองสาม เอ้า หนึ่งสองหนึ่งสองสาม โอ้ยต้องคลิกซ้ายสิไม่ได้คลิกขวาเอาใหม่หนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งสองสามอ๋อนี่ไงกดผิดตั้งนาน
There you are.
Here I am.
This isn't good.
อะไรอะ อะไรอีกวะเนี่ย
It's the walls. Get out of here!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยแผ่นดินไหวอะเนี่ยแผ่นดินยุบ เออรอดไป มีอะไร Dante เอาอย่างไอ้กล้องนี้คุณจอตีแก เอาตัวอะไรวะเนี่ย โอ้มีกลิ่นน้ำแข็งด้วยอุ้ย เป็นฟอสเซนเหรอฮะอืมลองข้ามใหม่เลย เรียบร้อยไหมลองขวานตีตีได้ไหมเนี่ย อ๋อตีไม่ได้นะต้องใช้เป็นน้ำแข็ง อ๋อถ้าตัวเป็นน้ำแข็งต้องใช้น้ำแข็งนะ ใช้สีฟ้า เรียบร้อย หนี บูทหนี อู้อู้อู้ โอเค นี่หนีทัน เรียบร้อยไปตัวหนึ่ง อือ อืมเรียบร้อยนะ โอ้ เออไม่มีอาวุธแล้วนี่ เรียบร้อยเฮ้ยยังไม่หมดอีกวะเยอะเยอะนะ ลบโอ้ยลบไม่ทัน เออ เรียบร้อยตัวเก็บสอง เก็บสามเก็บสี่ตัวสุดท้ายแล้ว อือเอายังยัง ตายไม่ตายนะ เอามาอีก เรียบร้อยต้องปิดท้ายนะฮะ เราจะขึ้นไปจัดการมันยังไงเนี่ย เดี๋ยวพันเลือดกัน โอ้ตรงนี้ก็เวลารับเกณฑ์นะเยอะ ไปโอเค โอเค อ๋อใช้อันนี้ฟันนะ เรียบร้อย อืม อ๋อ ฟันแล้วเข้ามาในนี้นะ เราจะยังไม่เข้าไปนะ มันเป็นแบบเหมือนเป็นภารกิจเสริมเหรอประมาณนั้น ดึง ฟัน โอ้โห ปิ้ว
One more.
โอเค ทีนี้ก็อันนี้นะ
Over here, Dante.
ตรงนี้ Dante เคลียร์
Clear.
โอ เค
For the time being. Over here.
Never seen a witch use a spray can before.
Well, spells can take hours, if not days, to prepare. So why not can it for instant use later?
And I do with cheese.
อืม
Where'd you learn this stuff?
Virgil taught me the basics of demonology and occultism. Felt I had natural talent for it. Said it would help me to focus on something constructive instead of...
อือหื อคมเลยอือหือ
Instead of what?
Instead of focusing on nightmares. Okay.
โอเค
There you go. Shit. Cops.
ฉีด
I gotta go. I'll find you. Take out the camera.
อืม โอเค อ๋อ ถ้าพ่นสเปรย์แล้วมันจะดึงได้นะ โดนเลยเมื่อกี้ดอกหนึ่ง โอเค เอาขึ้นไปไงอ่ะ อ๋อ ตรงนู้นนะ ขึ้นไปไงอ่ะ โดดไปเลยเหรอ โอเค เรียบร้อย เอ้ย ถึง เรียบร้อย เรียบร้อยอีกแล้วนะ ออกไม่ถึง เรียบร้อย อ่ะ อีกอันนึง ออกไม่ถึง โอ้ ช่างแม่ง ปล่อยไป ฝั่งนู้นก็มีแต่เราไม่ไปนะ ดึงอีกแล้วครับท่าน เอายังไง จับ ปล่อย อ๋อ เอาเครื่องไม้อะ คิว Dante ครับผม
Come on then, you little shit.
Come on come on come on come on ไหนไหนไหนอีก อุ้ย กดผิด เรียบร้อยนะ อืม ไม่โดน พาไปไอ้หนู พาไป เฮ้ย ฟันได้เหรอ ฟันได้เหรอจ๊ะ เอาอย่ ยางกันได้โอเคเรียบร้อยยังมาเพิ่มอีก ล่วงไป นี่ใช้รีเบลเลียนบ้างนะไม่ค่อยได้เผยเลย ใช้เตะเฉยนี่ นี่ เรียบร้อย ประตูก็เปิดนะ <laughs> เทยิงกลางอากาศได้ด้วย
And we're good to go.
โอเค ไป โล่งๆนี้แปลกๆนะเนี่ย กูว่าแล้วไม่ความไม่โล่งไม่โล่งธรรมดา วิ่งไปวิ่งไปเร็ว วิ่งเร็วเต้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เข้าไหนเข้านี่ เอาขึ้นดู ยังยังยังไม่จบอีก อ่ะเฮ้ย รัว อะไรวะโอ้ย เรียบร้อยไปไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว อะไรวะเนี่ย ทำไมแผ่นดินแม่งยุบบ่อยจังแบบนี้ ไหลไหลยิงยิง แล้วก็มาโผล่ที่โบสถ์นะฮะน่าจะเป็นโบสถ์ อืม อุ้ย ยิงดึงมั่วเลย ดึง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  ครับ ครับ นี่ไม่เจ็บเลยดี มานี่โล่อะเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยลงแถวสองตัวเลยนะ โอเค โอ้โห ทางใส่งานงอก เรียบร้อยครับหลบได้ อ่าเทคหนึ่งนะ อ้าวโดนเองด้วยไหม อืม ตายไม่ตายตายไหม เรียบร้อยยังไม่หมดอีกเหรอวะ เอาเอาโดนเลย โลบโยกหลบ ตายหนึ่ง ลบได้เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ หมด แล้ว
Cat, you there?
แพทเธออยู่ไหน
Can you hear me?
ได้ยินไหม ตัวอะไรวะเนี่ย ไทยแลนด์ เฮ้ยมีไทยแลนด์ด้วยเหรอวะ
Who invited you, fat ass?
เราต้องสู้กับมันยังไงเนี่ย มาอุ้ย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 นี่โอ้ยเฮ้ยยังโดนอีกวะ อุ้ย หลบทัน หลบไปก่อนเอายัง อุ้ย อุ้ย มามาเข้ามาเข้ามา ไม่เข้าด้วย สะท้อนกระสุนอุ้ย โดดได้ โดดได้อะ โดดได้เราก็หลบได้ อุ้ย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 ไป หลบอ้อเรียบร้อยพอดี
Harder they fall.
เรียบร้อย อันนี้ไอ้แคท
Dante! It's chaos out here, but I found a way out!
อะไรวะ
Where?
จะถล่มอีกแล้วเหรอ
There! I marked it!
เร็วเร็ว Dante ไม่จะถล่มอีกแล้ว อุ้ย Dante วิ่ง
I am running.
อุ้ย โอ้เออลวงฮะ โอ้ขออภัยนะท่านผู้ชม โอ้ยไม่ต้องบอกวิ่งเหลือจากแคท
I am running.
วิ่งบูทวิ่งบูท เร็ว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 ยัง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 ไม่หมด เออ ยังไงนี้ ดึงเรียบร้อยนะฮะออกจากโบสถ์ เพลงอ๋อกระโดดไปอย่างเท่นะ
I just seem to drag on forever.
<laughs>
Church.
พูดถล่มเลย แคทถึงวิ่งหนีเลยนะ
The police have released footage of the terrorist
หมายนี้ก็ออกข่าวอยู่นั่นแหละ
responsible for the recent attacks at Saint Agrius's church.
Terrorist wanted เหรอ
He goes by the name of Dante.
แรปเตอร์นะ Dante อ๋อ Dante เป็นถูกหมายหัวแล้วตอน นี้นะ
Remember his face, people. If you see him, inform the police immediately, but do not approach him. He has a history of physical violence and is a known sexual deviant. This is Bob Barbas, just doing God's work.
อะไรวะ โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ